สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด รางวัลเลขห้าตัวล่าง เลขที่ออก สี่ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองหนึ่ง สองหนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สองสองหนึ่ง สองสองหนึ่ง รางวัลเลขห้าตัวบนเลขที่ออก ศูนย์ห้าสองสองหนึ่ง ศูนย์ห้าสองสองหนึ่ง นี่ก็เป็นผลออกมันหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า